วันนี้เป็นวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิก ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด วันนี้เป็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ Aujourd'hui, c'est le seize novembre deux mille vingt et un. Ici c'est ville de Udon, Thailand. Today is sixteenth November twenty twenty-one. Here is Udon City of Thailand. พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องชาวลาว พ่อแม่พี่น้อง ชาวต่างประเทศ ที่ อยู่สปปลาว ก็คืออยู่ ต่างประเทศทั่วโลก เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข่าวสาร เกี่ยวกับการระบาดโควิด สิบเก้า อยู่แต่ละประเทศเนาะ ข้าพเจ้ามีโอกาสได้มา อยู่ที่ประเทศไทย ก็ถือโอกาส แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับพ่อแม่พี่น้อง เนาะอยู่ทั่วโลกเนาะ เกี่ยวกับการระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนาะเฉพาะข้อมูลเมื่อวานนี้อยู่ประเทศไทยเนาะ ข้อมูลเมื่อวานนี้ติด เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หัน อยู่ประเทศไทยเนาะ ติดโควิด สิบเก้า เนาะไวรัสโควิด สิบเก้า หัน ทั่วประเทศหัน หกพัน กว่าคนก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ว่าลดลงหลายแล้วเนาะ เอาเฉพาะอยู่ กรุงเทพมหานครก็หกร้อยกว่าคน อยู่ชลบุรีก็ร้อยกว่าคนนี่แหละ ร้อยกว่าคนบ่หรือว่าเก้าสิบกว่าเออเก้าสิบกว่าคน นั่นนะถือว่าน้อยลงหลาย เนาะอยู่พัทยา เนาะพัทยาบางละมุงก็มีแต่ เท่าใดสาวปลายกว่าคนหนึ่งนะ เนาะ เดี๋ยวอยู่อัน หนองคายนี่สิบกว่าคน อยู่ขอนแก่นหัน ร้อยคนนี่แหละ ร้อยคน จับมีเลย เออเก้าสิบปลายคนนี่แหละเนาะเออหรือว่าร้อยคนเนาะเกือบร้อยคนก็ว่าแม่นแหละ ละ แต่อยู่อุดรนี่ยังเป็นตัวเลขร้อยกว่าคนอยู่ก็ถือว่าตัวเลขยังหลายอยู่อุดร ก็เป็นห่วงเป็นใยนำเด้อพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรเด้อ อยู่สปป.ลาวก็ถือว่าตัวเลขก็ลดลงแล้วบัดนี้นะ เนาะ เหลืออยู่ หกร้อยกว่าคนเมื่อวานนี้นะ ฉะนั้นล่ะจึงค่อยว่าดีอกดีใจนำ ที่ว่าแต่ละประเทศ เนาะประเทศไทยก็มีตัวเลขลดลง เนาะ เนาะจากหมื่นหมื่นปลายประเทศไทยเนาะก็เหลือ หกพัน กว่าคน ประเทศสปป.ลาวก็จากที่ว่าเมื่อวานเมื่อก่อนหั่น พันกว่าคนนั่นตอนนี้ลดลงมาเหลืออยู่หกร้อยกว่าคนแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เนาะ แต่ว่าอยู่สปป.ลาวเรายังปิดบ้านปิดเมืองอยู่เพราะว่านครหลวง เวียงจันทน์น่ะมันระบาดเนาะ เกือบทุกหมู่บ้าน นั่น แต่ว่าเพิ่นก็พยายามสกัดกั้นหั่นนะ วางมาตรการ New Normal นั่นล่ะให้ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน แม่นเฮ็ดแนวใด พากันกักตัวอยู่บ้าน นั่นน่ะบ่บ่มีเวียกจำเป็นอีหลีบ่ให้ออกไปเนาะ ซื้ออยู่ซื้อกินก็แม่นแต่งผู้หนึ่งออกไปซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็มากินอยู่บ้านเนาะ ส่วน อันน่ะจังหวัดต่อจังหวัดหั้นแม่น จะบ่ให้เดินทางไปหามาสู่กัน เนาะได้แล้วยังยังบ่ทันเปิดก็ว่าแม่นล่ะเปิดได้แต่ปกติหั้นล่ะแม่นการขนส่ง สินค้า ขนส่งเสบียงอาหารแล้วก็ บรรดา อ่านะผู้ที่ว่า ไปเวียกทางการมีความจำเป็น มีหนังสือ รับรองจาก อ่านะ ภาคส่วนเกี่ยวข้อง จากกรมกองต่างๆที่ว่าตัวเองอยู่หั้นเช่น ไฟฟ้าน้ำประปามันต้องได้ไปเดินทาง ไปสอบไปแปลงไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เนาะแพทย์หมอก็ต้องได้เดินทางไปซักหวานซักยา ให้พ่อแม่พี่น้อง เนาะอยู่เขตชนบทห่างไกลซอกหลีกเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างซื่อเด้อก็มีหลายๆเหตุผลที่ว่าเดินทางไปได้แต่ต้องได้รับ การอนุมัติจาก ทาง กรมกองหรือว่าทางสาธารณสุขเป็นหลัก มื้อนี้แม่นวันที่ สิบหกเนาะก็ใกล้แล้วอีกสิบ อีกสิบห้าวันก็แม่นจะเป็นพิธีเปิด อย่างเป็นทางการ เนาะ รถไฟฟ้าความไวสูง อยู่สปป.ลาวเนาะ เพิ่นแจ้งออกมาว่าแม่นเพิ่นจะเปิดเป็นทางการแม่นวันที่สาม ธันวาปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ ถือว่าวันที่สองธันวาหั่นเพิ่นก็สิฉลองกัน สิแม่นฉลองวันชาติเพิ่นก่อนบ่หรือหยังหั้นนะวันชาติที่สองธันวาหลังจากนั้นวันที่สามธันวาจะเป็น วันพิธีใหญ่เปิด รถไฟฟ้า ความไวสูง เนาะ ของสอบของลาวจีน เนาะ ขบวนล้านช้าง เนาะเอา พ่อแม่พี่น้องก็เตรียม ไปขี่ไปนั่ง เนาะเพื่อเดินทางไปจากนครหลวงเวียงจันทน์ไป บ่อหาน นะ บ่อหานนั่นนะ บ่อเต็นนั่นแหละบ่อเต็นบ่อหานนั่นแหละ หลวงน้ำทานั่นแหละมันสุดอยู่หั่น ส่วนไป คูมิงหั่นเพิ่นยังบ่ให้ไปเทื่อเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เปิดประเทศ เพิ่นปิดประเทศอยู่ อันทางอัน ขั้นเทิงเพิ่นก็ เพิ่นก็แจ้งมาว่าเพิ่น อันมือเพิ่นเปิดเนาะ ก็สิเป็นเปิดเบิดขบวนนั่นแหละ เนาะแต่ว่าบัด ปฏิบัติตัวจริงแท้ๆหั่นแม่น เพิ่นอันสืบต่อปฏิบัติหั่นน่ะอาจจะแม่น ให้มีการ เดินแล่นหั่นน่ะแต่รถขนส่ง รถไฟขนส่งเนาะ รถไฟความไวสูง ขนส่ง เฉพาะขนส่งสินค้าเนาะ สินค้าเวียงจันทน์หา คูมิง เนาะ คันขนส่งสินค้านี่สามารถผ่านได้เนาะ เพราะว่ามันบ่มีคนเด้ มันบ่มีคนเด้คนเอ่อโควิด สิบเก้า มันไปนำคนเนาะ บ่มีคนมันก็ถือว่าผ่านได้ เพิ่นก็สิให้เปิดตั้งแต่ภาคขนส่งสินค้า อุปโภคบริโภควัตถุสิ่งของต่างๆ ส่วนการ อันขนส่งอันนั้น คนหรือว่าขนส่งนักท่องเที่ยวบ่อย่างนี้ถือว่า ถือว่า หรือว่ายังบ่ได้เทื่อว่าซั่นออกไป เพราะว่าหนึ่งก็นี่การระบาดโควิด สิบเก้า มันยังระบาดอยู่ เพิ่นบ่ให้มีการเดินทางระหว่างแขวงต่อแขวง ดังนั้นวันที่สามธันวาคมอาจจะเป็นปฐมฤกษ์มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่บ่ผู้ที่ว่าได้ถูกเชื้อเชิญ อันน่ะอย่างเป็นทางการ เพิ่นจึงก็สิอนุญาตให้ขึ้น อันน่ะรถขบวนล้านช้างหั้นได้เนาะ เพื่อออกจากนครหลวงเวียงจันทน์ไป บ่อเต็นบ่อหานเนาะแล้วก็ แล้วก็เดินทางกลับมาหานครหลวงเวียงจันทน์คืนก็สิลักษณะซั้นแหละเนาะ ส่วน ประชาชนเฮาอัน อันชาวลาวเฮาหั้นแม่นสิแม่นบ่ได้หั้นแหละ เพอเพิ่นบ่ให้เดินทางนี่เพิ่นบ่อนุญาตให้เดินทาง แขวงต่อแขวงเทื่อเนาะอันนี้ ข้าพเจ้าก็เว้าแบบพังๆไปเว้าบ่ได้ว่าเทื่อฮอดวันที่สองธันวามาเพิ่นละว่าเปิดประเทศได้แล้วเปิดบ้านเปิดเมืองได้แล้วเวลานั้นมันก็เดินทางไปได้นั่นแหละ เนาะ งานซื้อปี้รถไฟแล้วก็ขึ้นแล้วก็เดินทางไปได้สำคัญแม่นเฮาวางมาตรการ เนาะ มาตรการ New Normal ล่ะนะ New Normal มาตรการ New Normal หมายความว่าแนวใดหมายความว่า มาตรการสกัดกั้นการระบาดโควิด สิบเก้า ละหนึ่งแม่นต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เนาะเวลาออกจากบ้านเนาะ แต่เดี๋ยวว่าอยากให้สวมอนามัยทุกครั้งหั่นล่ะยกเว้นตอนกินข้าวเท่านั้นซื่อๆเนาะ แล้วก็อยู่ห่างกัน หั่นน่ะ บ่ให้หลุดสองเมตรเนาะ สิลมสิหยังกันก็ต้องให้อยู่ในสองเมตรถึงสิแม่นใส่หน้ากากอนามัยก็ตาม เนาะ แล้วก็ อันนั้นแล้วก็ แม่นว่า ให้ มีเจลมีแอลกอฮอล์ติดตัวล้างมืออยู่เรื่อยๆเนาะ อันเวลากินข้าวก็แม่นว่าให้กินคนละคาบคนละพาหรือว่าคนละเวลาเพื่อบ่ให้ใกล้ชิดกันเนาะ อยู่ร้านอาหารก็ให้มีผ้า ยางใส่หั่นกันไว้เนาะให้เห็นหน้ากันซื่อๆแต่ว่าผ้ายางใส่หั่นกันไว้ เนาะ เฮ็ดคือกับอยู่ประเทศไทยเพิ่นก็เฮ็ดแนวนั้นเพิ่นค่อยสกัดสามารถสกัดกั้นสกัดกั้นการระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ลดลงลดลงหั้นนะ ให้เฮ็ดแนวนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อาหารการกินก็พยายามอย่าสู้กินต้องไปอุ่นให้มันร้อนบ่ให้มันกินเย็นบ่กิน สิซื้อมาอยู่ไสก็ตาม ต้องไปอุ่นคืนให้มันร้อนๆเนาะ เพราะว่าคันเจ็ดสิบองศาแล้วหั่นน่ะเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มันจะตาย คันรุดเจ็ดสิบองศาลงมามันจะมีชีวิตอยู่หั่นน่ะ แล้วเราจะว่าไปอุ่นให้มันได้ร้อยองศาแล้วมันก็ตายแล้วก็แล้วไปเอามากิน บ่ให้กินเย็นน้ำกอกน้ำก้อนเนี่ยพยายามเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อน้ำก้อนนี่อันตรายสุดแหละมันมาอยู่อยู่นำน้ำก้อนนั่นล่ะ ผู้ใดมักกินชาเย็นบ่ ชาไข่มุกบ่อิหยังหั้นน่ะเอาโลดแหละเนาะ น้ำก้อนหั่นน่ะ น้ำก้อนใสน้ำก้อนโอ้ยบ่อยาก บ่อยากส่งเสริม อันน่ะเพราะว่ามันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มันสามารถทนอยู่ได้นำอุณหภูมิที่ต่ำ อ้าวข้าพเจ้าก็มีเฉพาะ YouTube ก็สิให้พ่อแม่พี่น้องได้ อันนั้นเห็นนำกันเท่านี้เนาะมันบ่มีหยังแล้วมันเป็นชนบทบัดเข้าไปในเมืองเนาะค่อยสิ อันถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะ สุดท้ายก็อวยชัยให้พรให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวลาวพ่อแม่พี่น้องชาวต่างประเทศจงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการทำมาค้าขายขอให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย เนาะ ขับใช้ราชการพนักงานกรรมกรก็ให้ได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งสูงๆเงินเดือนสูงๆชาวไร่ชาวนาชาวฮั้วชาวสวนก็ให้ได้รับผลผลิตหลายๆได้ข้าวได้น้ำหลายๆปูปลานาน้ำเต็ม เนาะเต็มสระเต็มหนองนำไปขายได้เงินหลายๆมั่งมีเบิดทุกคนเด้อโชคดีโชคดี